สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวมีด Civivi นะครับ A-BO นะครับ A-Bo หรือว่า A-Bo นะครับ ซึ่งก็เป็นมีดตัวหนึ่งที่ผมเองก็ไม่เคยจะมองหรือสนใจมันเลยนะครับ แต่มีดเล่มนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ ก็เป็นของพี่คนหนึ่งที่เขาให้ยืมมานะครับ พี่แอนโทนีเนาะรหัสมีดตัวนี้ชื่อ C นะครับ หรือว่าชาลีเนาะ20009 นะครับ ก็คือ 03 ตัวนะครับ 2 แล้วก็ 03 ตัวแล้ว 9 แล้วก็ Bravo หรือว่า B นะครับ A-BO นะครับ C 20009 B นะครับ Bravo ตัวนี้เป็นมีดที่ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็น้ำหนักไม่เยอะ จริง ๆ มันจะมีกล่องมันหน้าตาแบบนี้มาด้วยนะครับ แล้วในกล่องก็จะมีกระเป๋าแบบเนี้ยนะครับ แต่ตอนนี้คือตัวกล่องมันพี่เขาหาไม่เจอนะครับ ด้านข้างก็จะมีเป็นรหัสมีดอะไรอย่างเงี้ยบอกอยู่นะครับมาอย่างนี้แกะมาข้างในก็จะเจอกระเป๋า civivi.com นะครับ เปิดมานะครับก็จะเจอกับตัวมีดอยู่ในซองพลาสติกพร้อมสติกเกอร์ พร้อมคำแนะนำและผ้านะครับ แบบนี้ให้มาหมดเลยนะครับ ซึ่งมีดเล่มนี้เองก็มีหลายสีด้วยนะครับ มีด้ามเป็นคาร์บอนไฟเบอร์สีแดงนะครับ อันนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ marble สีน้ำเงินนะครับ ก็ราคาจำหน่าย ผมไปดูในเว็บไซต์นะครับของ CFF Thailand ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายมีดยี่ห้อนี้นะครับ Civivi ขาย V Knife ด้วย Civivi ด้วย V Knife จะเป็นแบรนด์พี่นะครับ Civivi จะเป็นแบรนด์น้อง ก็คือเหมือน Kershaw กับ ZT แหละ Kershaw เป็นน้องนะครับ เป็นแบรนด์เขาเรียกว่าเป็นเกรดราคาที่ถูกลงนะครับ ส่วนZT ก็จะแพงขึ้น อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ Civivi เป็นน้องก็คือแบรนด์ราคาประหยัด แต่ว่าก็เป็นมีดที่ราคาไม่แพงมากกลางๆนะครับ แล้วก็งานโคตรดีนะครับ เป็นมีดจีนทั้ง V Knife และ Civivi เลยนะครับ ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า A-BO A-Bo หรือว่า A-Bo นะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกเนาะ บางคนเรียก A-Bo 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 นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ A-BO ก็แล้วแต่จะเรียกเลย อันนี้จะเป็นเวอร์ชัน Carbon Fiber Marble นะครับ หรือว่าเป็นหินอ่อนนะครับ Carbon Fibre คือไม่ใช่หินอ่อนจริงๆนะครับ มันเป็นชื่อเรียกของ Product ที่ใช้ทำสเกลเท่านั้นนะครับ คือเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีลายสีอื่นปนลงไปด้วย อย่างเช่นเป็น Red Marble Carbon Fiber Blue Marble Carbon Fiber คือตัวนี้นี่เองนะครับ ก็จะทำด้วยคาร์บอนไฟเบอร์จริงๆเลย แต่ว่ามีการปนสีแล้วก็เป็นสะเก็ดเล็กๆเข้าไปในเนื้อ ซึ่งจับแล้วไม่รู้สึกนะครับว่ามันมี texture อะไร แต่ว่าเป็นผิวเรียบๆด้านๆนะครับ แล้วก็มันก็จะแบบวิ้งๆสะท้อนแสงเหมือนคล้ายๆมุกนะครับ สวยดีนะครับ น้ำหนักเบาด้วย มีดเล่มนี้เป็นมีดขนาดเล็กนะครับ ราคาจำหน่ายในเว็บไซต์ผมหาข้อมูลมา 3,500 นะครับ ซื้อจริงๆผมไม่ทราบว่าเท่าไหร่ แต่ว่าคิดว่าน่าจะประมาณ 3,000 กลางนะครับ คิดว่าอย่างนั้น ความยาวทั้งหมดเมื่อกางใบมีดนะครับ อยู่ที่ 6.68 นิ้ว ก็ตีซะว่าไม่ถึง 7 นิ้วนะครับ เป็นมีดขนาดเล็กนะครับ ถ้าเกิน 8 นิ้วก็คือมีดใหญ่เลยนะครับ 7 นิ้วก็เป็นมีดขนาดกลางนะครับ เล็กกว่า 6 นิ้วลงมาก็เล็กเล็กเลยนะครับ ใบมีดความยาวนะครับอยู่ที่ 2.9 นิ้ว ก็คือไม่ถึง 3 นิ้วก็เป็นมีดเล็กนั่นแหละนะครับ ความหนาใบมีดอยู่ที่ 2.5 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 57 กรัม ทั้งเล่มเลยนะครับ เบามากนะครับ 57 กรัม เป็นมีดขนาดเล็กๆ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับโครงสร้างมีดนะครับ ด้านนอกเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าใช้คาร์บอนไฟเบอร์ที่เป็นลาย marble นะครับผลิต ซึ่งในซีรีส์ก็จะมีแดงนะครับ น้ำเงินแล้วมีสีอื่น รวมถึงวัสดุอื่นด้วยหรือเปล่า อย่างเช่นเป็นไม้หรือว่าเป็น G10 เป็นไมคาต้าหรือเป็นอะไร ลองไปหาในข้อมูลในเว็บไซต์ของ CFF Thailand นะครับได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใน description กับใน pin comment นะครับ ลองกดเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับ ส่วนตัวของใบมีดตัวนี้นะครับ เป็น straight back หลังตรงนะครับ เหมือนจะมี drop point นิด ๆ ตรงปลายนะครับ แล้วก็คมมีดตัวนี้เป็น full flat grind นะครับ คือขัดคมมีดเรียบแบนนะครับ ขึ้นไปถึงบนสุดของมีดเลย แล้วก็ผิว finishing ตัวนี้เป็น gray stone wash นะครับ ซึ่งก็จะเป็นสีเทาทั้งเล่มเลยนะครับ ด้านซ้ายไม่มีรายละเอียดอะไรเลยนะครับ ส่วนด้านขวาเองก็จะมีสัญลักษณ์ตัว B กับ Z นะครับอยู่ ก็น่าจะเป็นโลโก้ดีไซเนอร์หรือว่าเป็นทีมพัฒนาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ คมมีดก็เรียบๆแบนๆแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไร ส่วนด้านล่างเองก็จะมีรายละเอียดของโลหะนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมองยากมากเลยในรีวิวนะครับ ผมจะลองซูมให้ดู จะเขียนว่า Nitro-V นะครับ ก็จะเป็นโลหะผลิตใบมีดนี้ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นของยุโรป อเมริกา จีน หรือว่าของญี่ปุ่นนะครับ Nitro-V ถ้าทราบเดี๋ยวจะเพิ่มให้ในคอมเมนต์แล้วกัน หรือว่าถ้าใครทราบ ลองคุยลองให้รายละเอียดเพื่อนๆที่เข้ามาชมก็ได้นะครับ ผมเองไม่ใช่โปรเรื่องมีดเนาะ แค่ชอบนะครับ แล้วก็มีโอกาสใครให้ยืมมีดก็มารีวิว ซื้อเองก็มารีวิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เผื่อบางคนหลายๆคนที่เขาไม่มีโอกาสได้หาข้อมูลเป็นภาษาไทย ผมก็เลยคิดว่าถ้ามีอยู่แล้วหรือว่ามีโอกาสได้จับเนี่ย ก็น่าจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆหลายๆคนที่เขาไม่มีโอกาสได้ดูรีวิวต่างประเทศ รวมถึงบางทีไม่เข้าใจนะครับ ว่ารายละเอียดมันคืออะไรเงี้ย ขี้เกียจดูเงี้ยก็ได้ดูเป็นภาษาไทยกันน่าจะดีนะครับ ด้านข้างมีโลโก้ตัว C เป็นโลโก้ Civivi นะครับ แล้วก็ด้านหลังของมีดจะเห็นว่าเจาะช่องว่างเลยนะครับ แล้วมี stand off ข้างหลัง 2 จุดเท่านั้นนะครับ 1 2 นะครับทำให้มีดเล่มนี้ทำความสะอาดง่ายมากนะครับ จะเป่าลมจะใช้น้ำล้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อสกปรก แล้วก็ด้านหลังจะเห็นว่ามีช่องสำหรับร้อย lanyard นะครับ ซ่อนอยู่ข้างหลังไม่มีการเจาะรูอะไรให้มันดูแบบเสียพื้นที่เสียหน้าตานะครับ มีดเองก็ดู slim นะครับ sleek ดีเล็ก ๆ ดีนะครับ จับแบบนี้เนาะ ด้านบนมี jimping ตรงสันมีดนิดนึงนะครับ แล้วโครงด้านใน liner เป็น stainless steel ทำ stone wash นะครับทั้งหมด แล้วมีการเก็บคมด้วยนะครับ มีการทำมนๆด้วยนะ ไม่ได้ว่าเรียบเฉยๆนะครับ เก็บงานโคตรดีเลย ด้านในระบบล็อกเป็น liner lock นะครับ ใช้ stainless steel เก็บง่ายนะครับ ใช้มือเดียวดัน พับได้เลยนะครับ ระบบการเปิดกางมีดเป็น flipper ใช้การกระตุกด้านหลัง ระบบช่วยกางเป็น ball bearing นะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจเป็น IKBS หรือเป็น KVT หรือเป็นเซรามิกหรือเป็นอะไร detention หรือว่าเป็นการเก็บมีดนะครับทำได้ดีมากนะครับ เวลาเก็บแล้วมันก็จะตึกเลยนะครับ ดูดเข้าไปเลยนะครับ แน่นหยิบอย่างนี้ออกมาไม่ได้นะ ไม่มีร่องอะไรให้หยิบ มีดเองก็เก็บเรียบในโปรไฟล์นะครับ เกือบจะมิดเข้าไปในด้ามเลยนะครับ low profile มาก ส่วนคลิปนะครับ ตัวนี้เป็นคลิป Deep Carry ทำด้วยสเตนเลสนะครับ ลึกใช้ได้เลยนะ แต่ว่าไม่ได้ออกมาถึงสุดด้ามนะครับ สามารถที่จะย้ายได้ไหมไม่ได้นะครับ นี่เป็น right side tip up carry only นะครับ คือพกด้านขวาปลายชี้ขึ้นเท่านั้นนะครับ ไม่ย้ายมาด้านบนไม่ได้ ย้ายมาด้านนี้ไม่ได้นะครับ tip up right side only นะครับ งานดีมาก ๆ นะครับ Pivot ก็เป็น Torx Key Flipper Tab ก็กดง่ายนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ จับ reverse ก็ดีนะครับ เพราะว่าเล็กมีดเล็ก จับ forward ก็โอเคนะครับ ไม่ใหญ่มาก ตรงนี้ก็เป็น finger guard เป็นในตัว แล้วมีร่องนิดนึง ออกแบบมาให้นิ้วลงแบบนี้ได้ รวมถึงใช้มือเอื้อมเข้าไปกดตัว liner lock อย่างนี้ได้นะครับ เล็กๆนะครับ นี่ก็เป็น Civivi A-Bo นะครับ หรือว่า A-Bo นะครับ C20009 Bravo นะครับ 3,500 บาท Blue Carbon Fiber แบบ Marble นะครับ ใบยาว 2.9 นิ้ว ไม่ถึง 3 นิ้วเนาะ หนา 2.5 มิลลิเมตร น้ำหนัก 57 กรัม ยาว overall length นะครับ ทั้งหมด 6.68 นิ้วนะครับ ไม่ถึง 7 นิ้ว โลหะ Nitro-V นะครับ เป็นมีดที่ดีไซน์นะอ้อใช่ ลืมไปครับ ดีไซน์โดย Brad Singer นะครับ Brad Singer เป็นดีไซน์ก็คือ BZ นะครับ เป็นตัวย่อนั่นเอง ไม่มี marking อื่น ๆ เลยนะครับ นอกจากจะเป็นNitro-V ตรงนี้กับ BZ ก็คือ Brad Singer นะครับ เป็นดีไซเนอร์มีดเล่มนี้นั่นเองนะครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ทุกคนที่ติดตามชมแล้วก็แวะเข้ามาดูนะครับ แล้วติดตามตอนอื่น ๆ ตอนใหม่ ๆ ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้านะครับ แล้วทุกคนคอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรีวิวอะไรของผมเนาะช่องอื่นเขาจะคอมเมนต์กันยังไงก็ช่างนะแต่ช่องผมขอให้สุภาพแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่เคยเม้นไม่ดีนะ อย่างมากก็คือบอกแล้วว่าอย่างนั้นอย่างนี้เราไม่อ่านกันอะไรเงี้ยแล้วมาว่าผมว่าเออผมพูดไม่มีหางเสียงอะไรก็คุณพูดไม่มีหางเสียงกับผมก่อนนะครับ คุณพูดไม่เข้าท่าก่อนอะไรแบบเนี้ย ผมไม่เคยทำใครก่อน don't threat on me นะครับ โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ HEBI RAIDEN out.